วันนี้จะมาทดสอบฟังก์ชันของอ่า Level Matching นะครับ ในการวัดสัญญาณเสียงนั่นเองของตัวชุด Super อาร์ ที เอ ของเรานะครับ ผมจะมาประยุกต์ใช้งานจับสัญญาณของ Power Amp นะครับ ผมอยากรู้ว่า Power Amp ตัวนี้ทำงานยังไงอ่าตอนนี้ผมจับความถี่ของอาฟังก์ชันของ Power Amp นะครับ ผมเปิดเป็น High Level นะครับอ่าไปย่าน High นะครับ ผมตัดความถี่ต่ำทิ้งเห็นไหมย่าน High อ่าผมอยากรู้ว่ามันลงต่ำสุดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมลดลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ เกณฑ์ของ High Level อ่าอันนี้อันนี้คือเปิดให้กว้างที่สุดคือลงต่ำสุดแล้ว ผมจะเช็คว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมเอา cursor ไปชี้ ย่านที่มันเสียงค่อนข้างราบเรียบที่สุดนะครับ อยู่ประมาณลบสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นลงมา สาม ดี บี นะครับ octave แรกก็ต้องเป็นลบสิบเก้านะครับ อ่า ประมาณนี้ลบสิบเก้าอ่าลบสิบเก้าอยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่า อันนี้คือต่ำสุดของแอมตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อ่า ผมเซฟไว้ อ่า ผมเซฟเซตนี้ไว้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเรามาดูกราฟ วิเคราะห์กราฟกัน กราฟตัวนี้มันจะค่อนข้างชดเชยเสียงแหลมให้เห็นไหมฮะ เชิดขึ้น อ่า ข้อดีของการที่มีแอมแบบนี้ก็แหลมของเราที่คุณภาพต่ำนะครับ ปลายแหลมไปได้ไม่ไกล ตัวนี้เขาก็ช่วยชดเชยให้มันจากที่เสียงไม่ค่อยมีให้มันดังขึ้นมาในย่านที่มันทำงานไม่ค่อยดีนะครับ อ่า ก็เป็นการชดเชยเพิ่ม ดี บี ความดังของเสียงแหลมให้มันไปไกลมากกว่าเดิมนะครับ แต่แอมตัวเนี้ยมาถึงตรงนี้นะครับ ยี่สิบ เค เห็นไหมครับ สองหมื่น วิ่งได้สุด ยี่สิบ เค ตรงนี้เลย แล้วก็ low off ลงนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมปรับนะครับ เกณฑ์ อ่า จากต่ำสุดของชุด High Level อ่า High Pass นะครับ เป็นบิดขึ้นมาให้ขึ้นมาให้สูงสุดเลยว่าแอมตัวนี้ทำงานได้แค่ไหน อ่า ผมก็มาดูตรงนี้เหมือนเดิม ลบสิบสามนะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับ อ่า ผมเอาลงมาสัก สาม ดี บี ก็เป็นลบสิบหก อยู่ตรงไหน อ่า นี่ครับ ต่ำสุดอยู่ประมาณ สาม เค เห็นไหมฮะ เรารู้แล้วว่าแอมของเราเนี่ยขึ้นสูงสุดได้ที่ สาม เค นะครับ ก็เหมือนกับที่เขาระบุมาใน ตัว power amp นะครับเขาก็ขึ้นสูงสุดได้ที่ สาม เค จริงๆนะครับ ลงต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่ของเราวัดแล้วได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่าก็ถือว่าแอมป์ตัวนี้ชุด High Pass ทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ สามารถที่จะตัดเสียงแหลมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ C นะฮะ อ่าตัดที่ สอง เค สาม เค นี่ได้เลยไม่ต้องใส่ C เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ capacitor สามารถจูนเสียงได้เลยและเสียงจะชัดใสดีกว่าใส่ capacitor ด้วยซ้ำไปนะครับ เหมือนกับเราเล่น ดี เอส พี นั่นแหละครับอ่า ดี เอส พี ก็คือการจำลองเหตุการใช้งานพวกนี้แหละครับ เพราะตัวรุ่นอนาล็อกพวกนี้มันมีมาก่อน ดี เอส พี โอเค อันนี้เราเห็นการทำงานของเสียงแหลมช่วง High Pass ละ ผมจะดูช่วง Low Pass บ้างนะครับ ผมปรับเป็น Low Pass อ่า gain Low Pass มาแล้วมันจะตัดเสียงแหลมทิ้งไปละ ผมลองขยับปุ่ม Low Pass บ้างนะครับ เปิดให้สูงสุดเนี่ยแล้วเปิดลงต่ำสุด gain ทำงานได้ แต่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับอ่าผมจะเอา cursor ไปชี้นะ ตอนนี้ความดังสูงสุดนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเป็นหัวโน้ตจะอยู่ประมาณนี้ อ่าของของย่าน low pass นะ ผมลดลงต่ำสุด แล้วผมลองปรับขึ้นสูงสุดนะ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันเหมือนการย้ายย้ายตำแหน่งนะครับ มันไม่ได้ลงเหมือนอ่าเสียงแหลมนะ เสียงแหลมมันกดท้ายลง แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนการเลื่อนตำแหน่งนะครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า เนี่ยเราก็จะเห็นการทำงานของแอมนะ โดยปกติแอมมันจะไม่เลื่อนแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมเล่นหลาย ๆ ตัวลองเช็คดู เขาจะเหมือนต่ำสุดที่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น แล้วก็เวลาเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ย กราฟทางขวามันจะยกขึ้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนคล้าย ๆ เป็นตัวคอร์สอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เวลาเราเลื่อนตำแหน่งจุดที่มันเด่นที่สุด อ่า อย่างสมมติว่ามันก็มีข้อดีอย่างเช่น อ่า ผมต้องการให้ความดังสูงสุดเนี่ย ย้ายภูเขาลูกนี้ไปอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ผมก็ปรับนะครับให้มันเลื่อนนะครับ จุดที่ดังที่สุดไปอยู่ย่าน อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม อยู่ในช่องของ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เราก็สามารถปรับได้นะครับ โดยที่เราเห็นกราฟนะ เราไม่ได้ปรับแบบมั่วนะ เราเห็นกราฟว่ามันทำงานย่านนั้นจริง เนี่ยครับ อ่า ก็เป็นการเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นจุดตัดระหว่างเสียง อ่า กลางนะครับ กลางที่ตัดลงมา สาม ดี บี อ่า เราก็ดูจุดที่ดังที่สุดนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณลบสิบ อ่า ลบสิบลงมา ลบสิบสามอยู่ตรงไหน เลยอ่าลบสิบสามอยู่ประมาณนี้อยู่ตัดตรงประมาณสองร้อยนี่ครับ สองร้อยอ่าแล้วเรามาดูเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมอ่าผม save ตัวนี้ก่อนเสียงของ อ่าผมปิดเส้น real time แล้วผมมาดูสีเขียว อ่าผมมาดูสีเขียว สีเขียวเส้นหลัก ความดังอยู่ประมาณลบสิบเจ็ด ลงมาก็ลบยี่สิบอยู่ตรงไหนอ่า นี่ครับของเสียงแหลมลบยี่สิบอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตัดที่ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ด้านบนร้อย หกสิบเหรอนะ ก็จะร้อยแปดสิบกับร้อยหกสิบก็ใกล้เคียงกันเนี่ยครับจุดตัดเราสามารถเลื่อนให้ลบสาม ดี บี นะครับของเสียงแหลมมาอยู่ที่ร้อยแปดสิบตรงกันก็ได้นะ อ่าอันนี้ก็เป็นการหาจุดตัดแบบ ประยุกต์ใช้งานนะครับดูเส้น ตรงนี้ก็ได้นะครับ